せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่ 68 สีไหวจู่เพิ่งนึกถึงสถานะของอาจารย์ขึ้นมาได้ก็ตัวแข็งทื่อ คุกเข่าลงต่อหน้าอินเกอจื่อดังตึก ศิษย์พลั้งปาก สายตาของอินเกอจื่อเย็นชา เจ้าคิดว่าที่เขามีจุดจบเช่นนั้น เพราะคืนอำนาจทางการทหารในมือหรือ มิใช่เช่นนั้นขอรับ สีไหวจู่กลืนน้ำลายอย่างร้อนตัว เบะปากบอกว่า เพียงแต่ศิษย์คิดว่าหากเขามีกำลังทหารอยู่ในมืออย่างแม่ทัพใหญ่อี้ หวงตี้แคว้นเว่ยคงไม่สั่งลงอาญาเขาอย่างง่ายดายเช่นนั้นแน่ และแม่ทัพใหญ่แห่งยุคก็จะไม่ถึงขั้นต้องจบชีวิตตนเองในคุกเพราะกลัวอาญา ต่อให้เป็นแม่ทัพใหญ่อี้ที่มีกำลังทหารในมือ หากสมคบกับศัตรูทรยศบ้านเมือง ก็ต้องถูกตัดหัวเช่นกัน จู่ๆอินเกอจื่อก็ตวาดเสียงดัง จนทุกคนในห้องตกใจ เฟิงเย่ที่อยู่ด้านข้างยืนก้มหน้าเงียบ แต่ดวงตากลับสาดประกายเย็นชา อินเกอจื่อเดือดจัด ลุกขึ้นเอ่ย คนเป็นแม่ทัพ ต่อให้เก่งกาจล้นฟ้า ก็เป็นเพียงผู้ที่ต้องต่อสู้เพื่อเจ้าแผ่นดิน หากคิดเป็นกบฏต่อกษัตริย์ เว้นเสียแต่ว่าจะวางแผนโค่นบัลลังก์ไว้เป็นอย่างดี หาไม่แล้วก็ต้องกลายเป็นวิญญาณใต้อำนาจกษัตริย์อยู่วันยังค่ำ เหตุผลแค่นี้ยังไม่เข้าใจ แล้วจะไปสู้รบอะไรได้ แต่ว่าสีไหวจู่พึมพำอย่างอดไม่ได้ อาจารย์รู้ได้อย่างไรว่ากวนฉังไห่ทรยศแผ่นดินจริงๆ ข้ารู้ได้อย่างไรนะหรือ ในตาของเขาพลันเย็นเยียบ อินเกอจื่อมองเขาพลางหัวเราะ ก็เพราะว่าข้าคลานออกมาจากใต้ซากศพของทหารนับหมื่นในหุบซานกุยนะสิ เพราะศึกผิงชางครั้งนั้นข้าเป็นคนร่วมรบกับเขา เจ้าถามข้าว่ารู้ได้อย่างไรนะหรือ อาจารย์โปรดคลายโทสะ อานซื่อชงคุกเข่าข้างหนึ่งข้างสีไหวจู่ประสานมือเอ่ย ไหวจู่พูดจาโผงผางมาแต่ไหนแต่ไร เขามิได้มีเจตนาโต้แย้งขอรับ สีไหวจู่เองก็สลดไป ศิษย์ไม่รู้ที่มาที่ไป อาจารย์โปรดอภัย ภายในห้องเงียบไปนาน อินเกอจื่อสงบสติอารมณ์ลง สีแดงก่ำในดวงตาค่อยๆจางหายไป เขานั่งลงบนเก้าอี้อีกครั้ง ยกมือคลึงหว่างคิ้วแล้วเอ่ย พูดไปมากมายก็ไม่พ้นคำเดียว เวลานี้รัชทายาทต้องการยึดอำนาจทางการทหารกลับไป ในเมื่อสกุลสีไม่เคยเป็นปฏิปักษ์กับฝ่ายรัชทายาท เช่นนั้นก็ผลักเรือตามน้ำ คืนตราบัญชาทัพให้ไท่เว่ยเสีย สีไหวจู่มุ่นคิ้ว อาจารย์คิดว่านี่เป็นทางออกของเรื่องนี้หรือ หากเจ้าเชื่อข้าก็กลับไปเกลี้ยกล่อมบิดาของเจ้าเสีย คืนสิ่งที่อยู่ในมือตอนนี้ ในตอนที่ยังคืนได้ ดีกว่าดันทุรังยื้อไว้จนถึงที่สุด อินเกอจือเอ่ย แต่ในเมื่อจะคืนก็ต้องดูจังหวะให้ดี หากแม่ทัพใหญ่อี้ยินยอมคืนกำลัง100,000นายที่ชายแดนเหนือก่อน บิดาเจ้าก็ค่อยคืนกำลัง50,000นายในมือไป ไม่อาจคืนเร็วไปหรือช้าเกินไป และไม่อาจมากหรือน้อยไปกว่านี้ กำลังทหาร50,000นายในมือผู้บัญชาการอาวุโสสีเป็นกองกำลังเสริมที่เตรียมไว้ใช้ในยามศึกสงคราม แม้บอกว่า50,000แต่คนที่ฝึกทหารเก่งอย่างเขากำลังทหารในมือจริงๆย่อมต้องมีมากกว่า50,000แน่นอน แต่คืนเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว คืนมากไปก็ไม่ส่งผลดีสีไหวจู่ถอนหายใจอย่างอับจนหนทาง อ่านซื่อชงเอ่ย ยามนี้มีเรื่องวุ่นวายมากมาย เรื่องการแต่งงานของเจ้ากับสกุลซ่งชะลอไปก่อนน่าจะดี ชะลออะไรกันเล่า ข้าให้พ่อข้าไปถอนมั่นแล้ว สีไหวจู่เอ่ย ข้ากับนางอยู่ร่วมกันไม่ได้หรอก ข้าไม่ชอบ ต่อให้ถูกพ่อข้าตีตายข้าก็ไม่แต่งเด็ดขาด เฟิงเย่ฟังแล้วได้แต่ส่ายหน้า ถูกฝ่ายชายถอนมั่นเช่นนี้ ต่อไปคุณหนูซ่งผู้นั้นคงหาตระกูลที่แต่งออกไปยากแล้ว ก่อนหน้านี้ไม่ยอมฟังคำแนะนำของนาง ยามนี้เกรงว่าคงขายหน้าไปทั้งบาง ไม่รู้จะร้องไห้เช่นไรแล้วกระมัง แต่เรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวกับนาง นางหลบอยู่ใต้บารมีพญามารมานาน ถึงเวลาทำเรื่องที่ตนเองต้องทำเสียที นายน้อยทั้งสองถกเถียงกันอยู่ครู่หนึ่ง เห็นอินเกอจื่ออารมณ์ไม่ดี จึงรีบคารวะเพ่นกลับไป อินเกอจือหันไปเห็นเฟิงเย่ยืนเงียบอยู่ข้างๆ สีหน้าแววตาเหมือนที่เขาเห็นตนเองในคันช่องทุกวันไม่มีผิด เจ้าเป็นอะไร เขาถาม เฟิงเย่หลุบตา จู่ๆบ่าวก็นึกเรื่องสำคัญขึ้นมาได้ เรื่องอะไร ท่านว่าด้วยสายสัมพันธ์ระหว่างแม่ทัพใหญ่อี้กับใต้เท้าซานเจ้ากรมคลัง เมื่อแม่ทัพใหญ่กลับมาแล้ว เรื่องที่ใต้เท้าซานช่อฉนจะยังมีบทสรุปหรือไม่ อินเกอจือเงียบไป ระยะนี้มัวแต่ยุ่งอยู่กับการจับคนที่รัชทายาทต้องการ จนลืมนึกถึงเรื่องคนที่สมควรถูกจับจริงๆเสียสนิท ซานเหวินเหอกับอี้กัวหรูมีความสัมพันธ์ด้านเงินทองกันอย่างเหนียวแน่น หากนำเรื่องนี้มาใช้ รัชทายาทก็จะสามารถยึดอำนาจทางการทหารในมืออี้กัวหรูได้โดยชอบธรรม เจ้ามีเบาะแสอะไร อินเกอจือถาม เฟิงเย่ยิ้ม ตอนนี้ยังไม่มี แต่อีกไม่นานก็จะถึงเวลาที่ต้องจัดสรรงบฟื้นฟูกองทัพชายแดนเหนือใหม่แล้ว เมื่อมีการเคลื่อนไหวของเงินตรา เบาะแสก็จะปรากฏขึ้นมาเอง อินเกอจือพยักหน้า ข้าจะให้คนจับตาเรื่องนี้เอาไว้ คนของท่านจะไปจับตาอะไรได้ เฟิงเย่หัวเราะเสียงหวาน กระพริบตาปริบๆเอ่ยว่า ให้บ่าวจัดการเถอะ จูไหลไฉถูกอินเกอจื่อนำตัวออกมาขังในคุกลับนานแล้ว เรื่องนี้อานซื่อชงก็รู้ แต่ด้วยความไว้วางใจที่มีต่ออาจารย์ เขาจึงเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ที่ผ่านมาก็ให้คนคอยให้ข้าวให้น้ำเลี้ยงเอาไว้ พอนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาได้ อินเกอจือก็ไปหาเขาที่คุก จูไหลไฉถูกขังจนซูบผอมลงไปมาก พอเห็นเขามาก็ร้องตะโกนร่ำ องค์ชาย ท่านอยากรู้เรื่องอะไร บ่าวเล่าให้ฟังได้ทั้งหมด ปล่อยบ่าวออกไปเถิด ปล่อยบ่าวออกไป อินเกอจือมองสภาพเขายามนี้อย่างรังเกียจ ไม่ได้เข้าไปใกล้ เพียงถามเสียงต่ำว่า เจ้าเป็นสมุหบัญชีของเจ้ากรมคลัง น่าจะรู้การเคลื่อนไหวของเงินทั้งหมดของเขากระมัง ขอรับขอรับ จูไหลไฉผงกศีรษะ แต่หลังจากคิดแล้วก็เอ่ยเสียงเศร้า แต่ตอนนี้ในสายตาคนข้างนอก บ่าวเป็นคนที่ตายไปแล้ว ต่อให้องค์ชายอยากให้บ่าวไปเป็นพยาน บ่าวก็คงทำให้ไม่ได้ เรื่องพวกนั้นเจ้าไม่ต้องทำ อินเกอจือเอ่ย เจ้าแค่บอกเรื่องเงินที่โยกย้ายเข้าออกบัญชี เรื่องใหญ่ๆให้ข้าคร่าวๆสักสองสามเรื่องก็พอ จูไหลไฉมองเขาอย่างลังเล ก่อนถามว่า ขอเพียงบ่าวบอกเรื่องเหล่านี้ บ่าวก็จะได้ออกไปใช่หรือไม่ อาจจะได้ ให้คนนำพู่กันกับกระดาษมา บ่าวจะเขียนเดี๋ยวนี้ อินเกอจือโบกมือให้กวนจือนำพู่กันหมึกและกระดาษมาให้เขา ดวงตาหม่นแสงลง เฟิงเย่ไปกินมื้อเช้าที่ร้านขนมโก๋ถั่วเขียวท้ายถนนเสียงอี้ เหลาป่านเหนียงอัธยาศัยดีดึงนางขึ้นไปบนชั้นสอง จากนั้นสีหน้าก็เปลี่ยนเป็นจริงจัง คนที่ท่านให้บ่าวเตรียมไว้ บ่าวจัดเตรียมไว้พร้อมแล้ว โชคดีที่ไม่กี่ปีมานี้เราวางคนแทรกซึมไปทั่ว ยามนี้จึงมีคนให้ใช้งาน เฟิงเย่ยัดขนมโก๋ถั่วเขียวชิ้นสุดท้ายใส่ปากเงียบๆ ก่อนยิ้มเอ่ยว่า สวรรค์ต้องการลงโทษเขา มีรัชทายาทกับอินเกอจื่อเข้ามา ก็ช่วยเราไปได้หลายเรื่อง ขอเพียงลากซานเหวินเหอตกจากหลังม้าได้ ศึกนี้ก็ถือว่าเราชนะอย่างสมบูรณ์แบบ เจิงซื่อชื่นใจ อันที่จริงท่านไม่ต้องวุ่นวายใจกับเรื่องนี้ก็ได้ แค่รอรัชทายาทกับองค์ชายอินจัดการแม่ทัพใหญ่อี้ อย่างมากสุดเราก็รออีกไม่กี่ปี อย่างไรวันนั้นย่อมต้องมาถึง ข้าไม่มีความอดทนมากมายเช่นนั้น เฟิงเย่ส่ายหน้า รอไม่ไหวหรอก นี่ก็ผ่านไป3 ปีแล้ว หากต้องรออีก2-3 ปี นางกลัวว่าตนจะตามใครไม่ทันทั้งนั้น เจิงซื่อเม้มปาก สุดท้ายก็ยัดสิ่งที่อยู่ในแขนเสื้อใส่มือนาง นี่เป็นรายชื่อคนของเรา ที่กระจายอยู่ตามจุดต่างๆ ท่านลองดูจะได้จัดวางได้สะดวก เฟิงเย่คลี่ดู แล้วพยักหน้า ข้ารู้แล้ว ลำบากพวกเจ้าแล้ว หอเมิ่งหุยยามราตรียังคงคึกคักมีชีวิตชีวาเช่นเคย เฟิงเย่นั่งรออยู่ในลานด้านหลัง ไม่นานหวังเยาก็มุดรูมาลอดเข้ามา ยิ้มให้นาง ทำให้แม่นางต้องรอนานแล้ว เฟิงเย่ยิ้มตอบ แล้วยื่นของบางอย่างให้ มองนางเก็บไว้ในแขนเสื้ออย่างระมัดระวัง แล้วจึงถามว่า รัชทายาทดีต่อเจ้าหรือไม่ หวังเยาแก้มแดงเรื่อ พยักหน้าน้อยๆ ดีมาก ไม่เคยให้ข้าต้องทุกข์ร้อนเลย เขาเป็นเจ้านายที่ดี อ่อนโยนต่อทุกคนมาก เฟิงเย่พยักหน้า เช่นนั้นเจ้าก็ติดตามเขาให้ดี จบเรื่องนี้แล้วเจ้าก็ไม่ต้องติดต่อกับข้าอีก หวังเยาสถานเฮือก รอยยิ้มบนใบหน้าหายวับไป นายท่าน ทำไม เฟิงเย่กระพริบตา ข้าพูดจากใจจริง มิใช่จะขับไล่ไสส่งหรือตำหนิเจ้า เจ้าทนทุกข์มาหลายปี หากชีวิตที่เหลือยังต้องพัวพันกับเรื่องพวกนี้อีกคงโหดร้ายเกินไป หวังเยาส่ายหน้า ริมฝีปากซีดเผือด นายท่านช่วยชีวิตบ่าวไว้ ทั้งยังให้บ่าวได้มีโอกาสแก้แค้น เหตุใดถึง ชีวิตของเจ้าเป็นของเจ้าเสมอ เฟิงเย่เดาะปากทีนึง จากนั้นก็เอ่ยด้วยท่าทางราวกับนักเลง อย่ามาเห็นแก่บุญคุณอะไรเลย เราก็ล้วนแต่มีผลประโยชน์ร่วมกัน ศัตรูเจ้าตายไปก็นับว่าเป็นผลดีต่อข้า ดังนั้นเจ้าไม่ได้ติดค้างข้า สัญญาขายตัวของเจ้า จินมามาก็เผาทิ้งไปแล้ว ตอนนี้เจ้าเป็นอิสระแล้ว เรียกข้าว่าเฟิงเย่ก็พอ วังเยาตกตะลึง มองนางอย่างอึ้งงันอยู่นาน สุดท้ายหลุบตาเอ่ยว่า ก่อนหน้านี้ตอนที่จินมามาบอกว่าท่านคือนายท่าน บ่าวคิดว่านางเสียสติ ตั้งแต่ก้าวเข้ามาในหอเมืองหุยแห่งนี้ บ่าวคิดเสมอว่านายท่านผู้อยู่เบื้องหลัง จะต้องเป็นคนที่เก่งกาจมาก ไหนจะควบคุมดูแลหอคณิกาใหญ่ ไหนจะติดต่อกับพวกตระกูลขุนนางและชนชั้นสูง ทั้งยังสามารถรับแม่นางมากมายที่มีความแค้นมาดูแล อย่างน้อยนายท่านผู้นี้ก็ต้องเป็นบุรุษที่ทรหด ไม่มีใครเอาชนะได้ ฐานะสูงศักดิ์ มีอุบายล้ำลึก เฟิงเย่ลูบปลายจมูก เอ่ยอย่างกระดากอาย ทำให้เจ้าต้องผิดหวังแล้ว ไม่เลยเจ้าค่ะ วังเยามองนางด้วยดวงตาร้อนแรง สูดหายใจลึกขอบตาแดงเรื่อ นายท่านเก่งกาจกว่าที่บ่าวคิดเสียอีก เก่งกาจยิ่งกว่าบุรุษคนไหนๆ ท่านไม่มีอะไรเลย ถึงขั้นตกมาอยู่ในหอนางลมแห่งนี้เหมือนกับบ่าว แต่ท่านยังสามารถทำให้ต้วนเสียนเป็นอิสระ ทำให้บ่าวเป็นอิสระ วังเยายกชายกระโปรงคุกเข่าโขกศีรษะให้นางหนักๆ3 ครั้ง เฟิงเย่กระโดดหลบไปด้านข้างด้วยความตกใจ แล้วรีบประคองคนลุกขึ้น เอาล่ะเอาล่ะ เจ้ารู้หรือไม่ เหตุใดข้าจึงโยนต้วนเสียนออกไป ก็เพราะขอบคุณกันไปมา ร้องไห้แล้วร้องไห้อีก จนวุ่นวายเช่นนี้นี่แหละ ข้าไม่ชอบ เรายืนคุยกันดีๆเถอะ ตอนนี้เจ้าเป็นคนของรัชทายาท เขาเป็นเจ้านายที่ดี แต่สถานการณ์ภายในวังซับซ้อนนัก เจ้าจงจำไว้ว่าต้องให้รัชทายาทระวังอี้กุ้ยเฟย สิ่งที่ข้าให้เจ้าไป ต้องมอบให้รัชทายาทใคร่ครวญให้ดี นี่จึงจะเป็นเรื่องที่เจ้าควรทำ หวังเยาเม้มปาก บ่าวเข้าใจแล้ว ที่นี่ไม่เหมาะจะอยู่นาน เจ้าเก็บข้าวของของตัวเอง แล้วรีบกลับไปเถิด เจ้าค่ะ วังเยามองเฟิงเย่อย่างลึกซึ้งอีกครั้ง ก่อนหันกายเตรียมจะเดินขึ้นตึกไป ทว่าเดินไปได้ไม่ทันไร ก็อดหันกลับมาไม่ได้ ยิ้มให้เฟิงเย่พลางเอ่ย หวังว่าสุดท้ายท่านจะได้ปลดปล่อยตนเอง เป็นอิสระด้วยเช่นกัน เฟิงเย่ชะงักเล็กน้อย จากนั้นก็ยิ้มกว้าง แน่นอน ย่อมต้องมีวันนั้นแน่ จวนแม่ทัพใหญ่อี้ ทันทีที่อี้กัวหรู่ก้าวเข้าไปในห้องรับรอง สีหน้าก็เปลี่ยนไป ตวาดเสียงกร้าว ใครเข้ามาทำความสะอาดในห้องนี้ ข้ากำชับแล้วมิใช่หรือ ว่าห้ามใครเข้ามา อี้จางจูที่ยกของว่างเดินมาสะดุ้ง เอ่ยเสียงเบา ครั้งก่อนลูกให้คนเข้ามาทำความสะอาดเองเจ้าค่ะ ฝุ่นจับหนา ใบหน้าอี้กัวหรูแข็งค้าง ถอนหายใจอย่างหนักหน่วง จูเอ๋อ เหตุใดเจ้าไม่เชื่อฟังคำพ่อเลย ก็แค่ห้องรับรองห้องหนึ่ง ท่านพ่อก็ไม่ได้บอกนี่เจ้าคะ ว่าในนี้มีของอะไรที่แตะต้องไม่ได้ อี้จางจูเอ่ยด้วยน้ำเสียงน้อยอกน้อยใจ หากท่านพ่อบอกไว้ล่วงหน้า จูเอ๋อไม่มีทางกล้าให้คนเข้ามาทำความสะอาดหรอกเจ้าค่ะ พ่อ อี้กัวหรูลูบใบหน้า จากนั้นก็โครงศีรษะเอ่ยว่า ช่างเถอะ เจ้าบอกพ่อก่อน บ่าวที่เข้ามาทำความสะอาดอยู่ที่ใด ไม่ใช่คนในจวนเราเจ้าค่ะ อี้จางจูกัดริมฝีปาก เป็นสาวใช้ข้างกายของพี่อิน อะไรนะ อี้กัวหรูตกตะลึง เจ้าให้สาวใช้ข้างกายองค์ชายอิน มาทำความสะอาดจวนเรา จูเอ๋อ นี่มันถูกกฎที่ใดกัน อี้จางจูกัดริมฝีปากก้มหน้า ช่วงที่ผ่านมาเกิดเรื่องขึ้นมากมาย ท่านพ่อไม่รู้อะไร สาวใช้ข้างกายพี่อินคนนั้นน่าชังนัก ที่ลุงให้นางทำความสะอาดก็เพื่อจะสั่งสอนนาง อี้กัวหรูโมโหจนเวียนศีรษะ ช่างเถอะช่างเถอะ เจ้ากลับไปที่ห้องก่อน เจ้าค่ะ อี้จางจูมองของว่างในมือ แล้วยกกลับไปในสภาพเดิมด้วยดวงตาแดงเรื่อ อี้กัวหรูยกหินปูพื้นขึ้นด้วยสีหน้าทะมึงทึ่ง ของที่ซ่อนอยู่ในนั้นล้วนยังอยู่ครบ ราวกับไม่เคยถูกใครพบเข้า ไม่ถูกสิ หากของในนี้ไม่ได้ถูกใครพบ แล้วเหลิงเหยียนกับคนอื่นๆจะถูกตัดสินโทษ เพราะมีหลักฐานยืนยันความผิดได้อย่างไร ของหลายอย่างในนี้เขาเก็บไว้เพื่อใช้ควบคุมคนเหล่านั้นทั้งสิ้น ทว่าเวลานี้คนที่เขาคิดจะควบคุมไว้ใช้งาน ก็ล้วนถูกรัชทายาทจัดการจนปางตาย เอามาใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้อีก เสียเหลียง เขาตะโกนเรียก มีคนเข้ามาจากด้านนอก ประสานมือคำนับ ท่านแม่ทัพใหญ่ คนที่ข้าให้พวกเจ้าไปจับล่ะ เสียเหลียงก้มศีรษะต่ำ เอ่ยเสียงเบา จวนราชทูตมีองครักษ์ลับ พวกข้าน้อยคำนวณผิดพลาด จึงจับคนมาไม่ได้ขอรับ เขาไม่มีทางบอกแน่ว่าไม่เพียงจับคนมาไม่ได้ องครักษ์มือหนึ่งอีกสองคนยังกลับมาในสภาพอเนจอนาถทั้งตัวเปียกโชกไปด้วยน้ำมันและสุรา ได้ยินว่าถูกสาวใช้คนนั้นเล่นงานมา ขายหน้าจริงๆ สีหน้าของอี้กัวหรูยิ่งดำทะมึนหันมามองเขา ข้าให้พวกเจ้าจับตาการเคลื่อนไหวของอินเกอจือเอาไว้ตลอดมิใช่หรือ ข้างกายเขามีสาวใช้ตั้งแต่เมื่อใด เหตุใดข้าจึงไม่รู้ ข่าวส่งไปถึงล่าช้าขอรับ เสียเหลียงเอ่ย สาวใช้คนนั้นเพิ่งมาอยู่ข้างกายองค์ชายอินในช่วง2 เดือนนี้เอง เป็นคนที่สกุลสีมอบให้ พวกข้าน้อยจึงไม่รู้ว่าควรจะตรวจสอบอย่างไร สกุลสีหรือ สกุลสีวางตัวเป็นกลางมาตลอด ไม่เคยมีข้อบาดหมางอะไรกับเขา ช่วงปีใหม่และเทศกาลต่างๆ ก็ไปมาหาสู่กันเสมอ นับว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างดี หากเป็นคนที่พวกเขาส่งมาก็ไม่เป็นไร เพียงแต่ ห้องนี้มีเพียงสาวใช้คนนั้นที่เคยเข้ามาใช่หรือไม่ ขอรับ เช่นนั้นก็ไปจับตัวนางมาให้ข้า หากจับมาไม่ได้ก็ปิดปากนางเสีย ต่อให้สังหารผิดตัวก็ดีกว่าปล่อยเอาไว้ หากนางค้นพบความลับในห้องนี้เข้า แล้วยังปล่อยให้อยู่ข้างกายอินเกอจื่อคงไม่ดีแน่ เซียเหลียงรับคำสั่งแล้วออกไป เฟิงเย่กลับมายังจวนราชทูตนั่งพับเข่าข้างอินเกอจื่อแล้วบอกว่า วันนี้จะเกิดเรื่องขึ้นในเมือง อินเกอจื่อเหลือบตามองนาง เรื่องอะไร ซานเหวินเหอนำเงินทองที่เขารวบรวมไว้ไปฝังในห้องใต้ดินของโรงสีแห่งหนึ่งทางทิศใต้ของเมือง เฟิงเย่เอ่ย บ่าวให้คนไปฝังดินปืนเอาไว้แล้ว รอให้ที่นั่นคนบางตาลงเมื่อไหร่ก็จะระเบิดห้องเก็บของใต้ดินทันที เพิ่งผ่านไปไม่กี่วัน นางก็หาที่ซ่อนเงินสกปรกเจอแล้ว อินเกอจื่อค่อนข้างแปลกใจ ขณะเดียวกันก็มองนางด้วยสายตาชื่นชมอย่างหาได้ยาก น่าทึ่ง องค์ชายชมเกินไปแล้ว เฟิงเย่ยิ้ม ห้องเก็บของใต้ดินระเบิดเมื่อไร ทางรัชทายาทก็จะเชิญใต้เท้าตุลาการมาตรวจสอบที่มาที่ไปของเงินเหล่านั้นด้วยตนเอง ซานเหวินเหอคิดจะปกปิดร่องรอยก็สายเกินไป เพราะมีพยานรู้เห็นจำนวนมาก อินเกอจือปิดหนังสือวางบนโต๊ะ มองนางอย่างลึกซึ้ง เจ้าวางแผนมานานแล้วหรือ มีการเตรียมการล่วงหน้า สตรีตรงหน้ายิ้ม เกิดเรื่องกับซานเหวินเหอ จวนแม่ทัพใหญ่ย่อมต้องได้รับผลกระทบ ถึงตอนนั้นก็ต้องดูความสามารถของท่านกับรัชทายาทแล้ว ในใจถูกบีบรัด อินเกอจื่อพลันถาม เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ท่านดูไม่ออกหรือ เฟิงเย่กระพริบตา ยื่นมือไปกอดเขา ยิ้มยั่วเย้าพราวเสน่ห์ บ่าวอยากให้ท่านดีใจนะสิเจ้าคะ ที่สรรหาสารพัดวิธีมาเอาใจท่าน ทำงานให้ท่าน ก็เพื่อต้องการให้ท่านชอบบ่าว อินเกอจื่อปลายตามองนาง คว้ามือนางมาวางบนฝ่ามือตน คนเช่นเจ้านี่ควรจะตายไปซะ เฟิงเย่ชะงักเล็กน้อยยิ้มเอ่ย บ่าวรู้ว่าท่านทำไม่ลง รู้จักที่ใด เฟิงเย่ไหลมืออีกข้างไปหยุดที่ตำแหน่งหัวใจเขา หัวเราะจนเหมือนบุปผาไหวเอ็น จากที่นี่เจ้าค่ะ ตำแหน่งที่นิ้วมือของนางกดลงมาสถานน้อยๆ อินเกอจื่อเริ่มหัวเสีย เจ้ามั่นใจในตัวเองเกินไปหรือไม่ คิกคิกคิก เฟิงเย่หัวเราะพลางส่ายหน้า ขณะกำลังจะแหย่เขาอีกสักหน่อย กลับเห็นม่านตาของคนตรงหน้าพลันหดเล็ก จากนั้นเอวของนางก็ถูกรัดแน่น ถูกเขากระชากล้มลงไปบนตั่งนุ่มพร้อมกัน
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ